จะมาดูบ้านแมวค่ะ เมื่อกี้เอาข้าวมาให้กินแล้วค่ะ ก็เลยจะมานั่งเล่นกับแมวแป๊บหนึ่ง มาดูแมว กินข้าวอิ่มยังครับลูก เมื่อกี้เอาข้าวมาให้กินแล้วค่ะ กินกันอิ่มแปร่เลย โอ้โห เลียปากแผลบๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดู อยู่กันสามตัวเนี่ยค่ะ นางแม่ แม่ชื่อแม่ส้ม ตัวนี้ชื่อเจ้าหนึ่ง ตัวนี้ชื่อสามครับเนี่ย อืม พอแม่มาเขาก็จะเดินตาม อยู่กันสามตัวนะคะเนี่ย แต่ว่ามีกล่องหลายใบเลย ชอบนอนกล่องกัน นอนบ้างกัดบ้างค่ะ ก็เลยเอามาเลี้ยงให้เลยเนี่ย ไอ้ที่มันขาดขาดแล้วก็เอาซ้อนกันไปค่ะ นางคนนี้เขาก็เตรียมขึ้นกล่องแล้วค่ะนี่ สามชอบกล่องใช่ไหมครับลูก ชอบนอนกล่องค่ะดู ชอบกล่อง โตขนาดนี้ค่ะ แต่ชอบนอนกล่อง โอ้โห ตะกร้านี่รู้สึกว่า จะไม่ชอบค่ะ ไม่ค่อยจะนอนกันเลย ตะกร้าเนี้ย โอ้ยไอ้นี่ก็คันอะไรตั้งหนา ตะกร้าสองใบนี้จะไม่ค่อยชอบ อันฝาชีนี้ก็ ชอบค่ะ สาม ดูเจ้าสามค่ะ ตัวคนนี้ก็ขี้อ้อน แม่จับพุงได้ไหมลูก แม่จับพุงสามได้ไหมครับ เพิ่งเอาเข้าได้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ เปิดแอร์ให้ด้วยนี่ เย็นๆเลยลูก เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังบ้านนะคะ เมื่อกี้กินกันข้าวกันไปแล้วล่ะ แต่น่าจะยังไม่หมดดี ไหนแม่ดูข้าวสิ อ๋อ ยังไม่หมด ยังมีอยู่ค่ะ มันชอบกิน กระป๋องของมีโอค่ะ โอเค กลางคืนก็จะเปิดไฟไว้ให้ตรงนี้ค่ะ จะเปิดไฟไว้ให้ตรงนี้ทั้งคืน แล้วก็ ตรงนี้ก็คือในห้องนี้จะปิด เพราะว่าไม่งั้นแมวก็จะไม่นอนค่ะ ก็จะไปนั่งเฝ้ากันอยู่หน้าประตูไม่นอน นี่เห็นแม่มามันก็จะเดินเดินตามค่ะเจ้าสามเนี่ย ที่นอนก็มีหลายที่ เก้าอี้นี่ก็นอนได้ ตรงนี้ก็นอนได้ นี่ก็นอนได้ ที่นอนเยอะแยะเลยค่ะเนี่ย แต่สรุปแล้ว ชอบกล่องที่สุดค่ะ เนี่ยชอบกล่อง กล่องพวกนี้ค่ะ สั่งของเหลือแล้วก็มาให้เขานอน ไอ้ที่เห็นเป็นกระดาษแผ่นๆเนี่ยนะคะ ที่มาปูเอาไว้เนี่ย เขาชอบฝนเล็บค่ะ เขาเขาฝนตะกุยขาดไปหลายแผ่นแล้วค่ะ เนี่ย เขาชอบฝนเล็บในกล่องตรงแผ่นเขาชอบฝนเล็บในกล่องที่เป็นแผ่นๆแบบนี้ค่ะ ใช่ไหมลูก หวัดดีแม่สิลูก เอาหวัดดีแม่ ไอ้คนนี้มันชอบ นะคะ อืม เลือกเอาเลยลูกหนึ่ง หนึ่งเลือกเลยครับว่าหนึ่งจะนอนกล่องไหนไปเลือกเอาเลย เลือกเอาเลยลูก แม่ให้เลี้ยงแล้ว ดูสิ มันจ้องกันแต่กล่องเล็กเนี่ย อืม รักกันจริง เขามีพี่น้องกันอยู่สองตัวค่ะเนี่ย ตัวนี้ชื่อเจ้าหนึ่ง อันนี้ชื่อสาม ไอ้สองไม่อยู่แล้วค่ะ ที่จริงเขาจะมีหนึ่ง คือแม่ส้มนี่เขาจะมีลูกสามตัว คือหนึ่ง สอง สาม แต่เจ้าสองนี่เขาตายไปแล้ว ก็เลยเหลือเจ้าหนึ่งกับเจ้าสาม เนี่ยค่ะ แล้วก็ นางแม่ส้มเนี่ยค่ะ นางคนนี้ เป็นแมวจรเนี่ยค่ะ ที่ท้องแล้วก็เลย เอามาเลี้ยง เดี๋ยวขอนั่ง ดูพี่น้องเขารักกันแป๊บหนึ่งนะคะ อืม นี่ก็รักกันมาก เลียหอมกันทั้งวัน นี่เป็นแมวตัวผู้นะคะ แต่ว่าขี้อ้อนเหมือนแมวตัวเมีย เนี่ยค่ะ เขาก็จะรักแม่เขามาก มา มาแล้ว มาอ้อนแล้ว นะคนนี้มันขี้อ้อน อืม อ้อนจริงๆเลยครับไอ้คนเนี้ย ป่ะไปหา ไปหาหนึ่งไปลูกป่ะ มันอ้อน มันขี้อ้อนมาก พี่แพรเขาก็อยู่บ้านโน้นค่ะ พี่แพรที่เป็น แมวสลิดสีเทา เขาจะนอนกับแม่บ้านโน้น บ้านนี้ก็จะมีอยู่กันแค่สามตัว เป็นแมวอยู่กันสามตัวแค่นั้น เจ้าหนึ่งนี้เพิ่งกินอิ่มหมาดๆเลย นอนกล่องเรียบร้อยแล้ว เจ้าสามนี่ก็อ้อน ใช่ไหมครับลูก ไปไปดูแม่ส้มหน่อยป่ะ เนี่ย พักผ่อน รักกันจริงๆ แม่ส้มนี่เอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงนี่อยู่ได้ก็สามปีได้แล้วค่ะ สามปีกว่าแล้ว เอามาเลี้ยง แล้วเขาก็ ให้กินอยู่ค่ะ ตอนแรกเขาเป็นแมวจร พอให้กินแล้ว ยังไม่ทันทันเอาไปทำหมันเขาก็ท้อง มีลูกอยู่สามตัวค่ะ พอเขามีลูกแล้วก็เลยเราก็เลย เอาเขาเข้ามาเลี้ยงในบ้านเลย ไอ้ไอ้เจ้าพวกนี้ก็คือทำหมันกันหมดเรียบร้อยตั้งแต่อายุประมาณ สามสี่เดือนก็ประมาณประมาณหกเดือนค่ะ ก็ทำหมันกันหมดแล้ว ใช่ไหมครับสาม ไปลูกไปอันนี้ก็ขี้อ่อนมาก ไป ไปดูแม่นู่น แม่เขาหอมกับพี่หนึ่งอยู่น่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะกลับบ้านละ พี่แพรเขารออยู่บ้านโน้นลูก มานานนะตอนนี้ เจ้าแพรเขาก็จะนั่งคอยอยู่หน้าประตูแล้วค่ะเนี่ย โอเคค่ะ คลิปตรงนี้เดี๋ยวขอตัดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดไปอีกที่หนึ่ง ผมจะพามาแอบดูแพรค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมานั่งคอย ใช่ไหมลูก เดี๋ยวจะพามาดูแพร เขาก็จะนั่งรอแม่อยู่เนี่ยค่ะ เวลาที่เราเอาแมวบ้านนู้นเข้านอนแล้วอะ แพรเขาก็จะมานั่งรอแบบนี้ทุกวันค่ะ เนี่ยค่ะ รอแม่ทุกวัน โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจ ให้คลิปสี่แสบบ้านสวนด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ